โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มหัวใจ ไอ จี ครับ หรือว่าหัวใจ รูปนะครับ ตรงนี้นะ อ่าสำหรับใครที่ต้องการปั๊มนะครับ ก็อย่าลืมเปิดบัญชีเป็นสาธารณะด้วยนะครับงั้นจะเป็นการปั๊มได้นะครับ อ่า นี่นะผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็ search คำว่า ไลค์ขีดเคมนะครับผม อ่า นี่นะก็จะเจอ ไลค์ เค เอ็ม ด้านบนสุดนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้าเว็บไซต์นะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกด สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปรอบหนึ่งครับ แล้วก็เขาจะให้กรอกข้อมูลนะ ก็ให้ทุกคนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยครับ งั้นจะไม่สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้นะ อ่า หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่สมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยก็ได้นะครับ นี่นะ แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้าสู่เว็บไซต์นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะ Facebook ไอ จี TikTok นะครับ YouTube แล้วก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ พวกนี้ เดี๋ยวเลือกเป็นบริการดีสุดของ ไอ จี ครับ ตัวแนะนำนะกดเข้าไปแล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็น ไลค์ตัวนี้นะครับ base speed นี่นะ กดเข้าไปเลือกเลยครับ สิบห้า หัวใจก็ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ อันนี้ก็ไลค์ก็ไลค์ก็คือหัวใจนะครับ มา คำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะ อ่า ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า ไอ จี ของเองได้เลยครับ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์นี่นะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มหัวใจนะครับ ผมจะเลือกไปโพสต์นี้นะมีคลิปมีโพสต์เดียวนะครับ กดเข้าไปรอบหนึ่งนะ แล้วก็จะเจอลิงก์ด้านบนนะครับ ก็ให้ทุกคนคัดลอกมานะครับ เอามาวางในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ ในส่วนของปริมาณก็สามารถเลือกได้นะครับ ผมจะเทสักหนึ่งร้อยหัวใจนะ หนึ่งร้อยหัวใจก็หนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็สั่งซื้อเลยนะ โอ้นี่นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ วิธีวิธีเช็คสถานะนะครับ ก็ให้ไปที่โปรแกรมสั่งซื้อได้เลยครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ นี่นะ อันบนสุดนะ ที่เราสั่งซื้อล่าสุดนะครับ สถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ทุกคนสามารถรอขึ้นได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะ ในส่วนของ เครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เติมเงินนะครับ ก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็จะมีช่องทางให้เติมเงินมีสามช่องทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ซองเปา Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะ ก็ให้ทุกคนมาสามารถมาเช็คได้ที่นี่นะครับ จะง่ายกว่านะ ในส่วนของติดต่อมินนะครับ สามารถติดต่อมินผ่านทางตั๋วได้นะครับ ตรงนี้นะให้แจ้งเรื่องไปนะครับ ใครที่เติมเงินไม่เข้าก็สามารถแจ้งได้ไปเลยครับ หรือว่ายอดไม่ขึ้นนะ ก็ให้ใส่เลขการสั่งซื้อไปด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะมีบอกนะครับ รหัสการสั่งซื้อนะครับ นี่นะสามหกสองหกนี้นะ ก็ให้ใส่ไปด้วยนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นติดต่อมินนะ มากลับมาที่ไหนได้รีสุดรอบไหมหัวใจจะขึ้นไหมครับ อ่ามันจะขึ้นแล้วนะนี่นะ นี่ร้อยเป๊ะนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะ คนถูกใจหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วนี่นะครับ ปั๊มไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ยอดจะขึ้นเรียบร้อยนะครับ หัวใจของจีขึ้นไวมากนะ ใครที่สนใจเพิ่มหัวใจ ไอ จี หรือว่าไลค์ ไอ จี นะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เคมใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะ ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ